CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูด้วยนะเจอกันใหม่
จ้า อ่า เวลาใหม่
ในช่วง เดือนใหม่
เออ
เวลาใหม่ เวลาไหนไปตามหาเอา
อืม อืมอืม
<laughs> จะเจอรายการเราหรือเปล่า
เออ
นะเราเราจะไปออกวันไหนไว้เป็นความลับ
<laughs> พลุพลุพลุโผล่โผล่เล่นจ้าเอ๋
อ่ะ
เออ
เปิดมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ได้คุณผู้ฟังบอก
เออ เออเอา
ยังไง นะก็สำหรับเดือนใหม่นี่ก็เป็นเดือนเข้าช่วงปลายปีแล้วนะเหลืออีกไม่กี่เดือนเราก็จะขึ้นปีใหม่นะอันนี้ก็เป็นช่วงช่วงน่าจะปลายฝนละ
อืม อืมเนี่ยปลายฝนต้นหนาว
นะ ต้นหนาวนะยังไม่เห็นหนาวเลยนะ
อืม แต่ฝนก็เทเยอะอยู่เนาะ
<laughs> บาง บางวันก็ยังรู้สึกร้อนนะอยากให้ฝนตก
อ่า อ่า
นะฝนตกก็โอ๊ย
อ่า อ่าบนอยู่นั่นแหละ
นะเป็นอีคุณป้า
เออ
นะช่างช่างบ่นแต่ทีเนี้ยสัปดาห์นี้เนี่ยจะชวนมานะยังไม่ได้มีโอกาสไป
เออ
ไปดูหนังที่ไหนเลยนะยกโอกาสนั้นให้ป้าแล้วกัน
อืม เออ ใช่ ฉันว่างฉันตะลอนดู
<laughs> นะ อ่าป้ายังแบบว่าออกไปดูได้เลยไม่ใช่ว่าดิฉันออกไม่ได้นะมันมันเวลามันไม่ได้เลย
เออ ไม่ได้คุณเขากำลังทำงานยุ่งอยู่
<laughs> นะ เออหลายสิ่งนะก็เลยใช้วิธีกดไปมามาไปไปมามาอยู่ใน Netflix
อ่า เฮ้ยแต่จริงๆใน Netflix เนี่ยหนังดีเยอะนะ
อ่า อ่าต้อง
ดีจริงๆเยอะมาก
ต้องกดให้เจอ
ใช่
ถ้ากดไม่เจอฟังรายการเรา
นั่นแหละ
อ่า
เราว่าจริงๆรีวิวพวกเนี้ยก็สำคัญนะมันมันไม่เสียเวลาจริง
เราแนะนำให้ ใช่เพราะของดิฉันนี่พอเห็นรีวิวบางทีก็ไปกดเอาไว้ใน list
เออ เออ
add เข้าไปใน list แล้วก็มาตามดูทีหลัง
เออ
ว่ามันตรงกับที่เขารีวิวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็ลองดูสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเป็นภาพยนตร์สั้นดูแบบประมาณสักครึ่งชั่วโมงจบ
เออ อืม อื
ดูไม่ยาก
ม อืม
นะแล้วก็ดูแบบเสพง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะชื่อเรื่องว่า
เออ เออ
Two Distant Strangers ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าผู้คนแปลกหน้าสองคน
อืม เออ
ที่อยู่ห่างๆกันด้วยนะเป็นแบบ
เออเออ
คนแปลกหน้าแบบระยะห่างนะสองคนอันนี้ผู้กำกับคือคุณ
เออ
Travon Free แล้วก็คุณมาร์ตินเดสมอน
อืม
เดสมอนโร
อืม
เป็นหนังของปี สองพันยี่สิบ
อืม
ก็มาสักสองสาม ปีที่แล้ว
อืม
นะคะแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่กดดูนะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์รางวัลออสการ์ด้วย
เฮ้ยเหรอ
อ่านะจากสาขามันเป็นสาขาที่ชื่อว่า
เออ
Best Live Action Short Film เป็นภาพยนตร์เหตุการณ์สั้น
อ๋อ
Live Action คือเป็น
เออเออเออ
short film ฟิล์มสั้นๆประมาณครึ่งชั่วโมง
เออเออเออ
นะคะแล้วก็มี มีเรื่องราวที่แบบกระชับนะซึ่งเรื่องราวเนี้ยในในโปสเตอร์หน้าหนังเนี่ยที่ป้าเห็นที่ใช่ที่ป้าชอบไหมหมายถึงว่าอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่สีเหลืองใช่ใช่ชอบเลย
สีเหลือง นะเขาจะมีเขาจะมีสีเหลืองกับสีดำเป็นสีคู่ตรงข้ามกันเนาะแล้วก็มีผู้ชายสองคนยืนเผชิญ
อืม อืม
เผชิญหน้ากัน
อืม
คนนึงแน่นอนดูเป็น คนผิวสี
อ่า
ใส่ฮู้ดสีเหลืองแล้วก็ยืน
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟันนะอยู่กับตำรวจที่อยู่ฝั่งขวานะแต่ตำรวจเนี่ยเป็นฝั่งสีดำนะหมายถึงว่า
อืม อืม ผิวขาวใช่ไหม ตำรวจฝั่ง
เป็นผิวขาวแต่ว่าอยู่ในโซนของสีดำ
อ่า อ่า อ่า
นะแล้วก็มีตัวอักษรที่วางแบบคอมโพสอย่างสวยงามนะคะอันเนี้ยก็ง่ายๆเลยนะแล้วมันเป็น
เออ
หนังที่เล่นกันอยู่สองคนนี่แหละ
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าเล่นตัวตัวดำเนินเรื่องหลักเนี่ยก็จะมีอยู่สองคนแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
นะว่าด้วยเรื่องราวของคุณคาร์เตอร์
อืม
คาร์เตอร์เนี่ยก็คือคุณผิวดำเนี่ยที่มารับนักแสดงที่มารับบทก็คือคุณโจอี้แบดแบดแบดแอสจริงๆรู้สึกเขาจะเป็นนักร้องเป็นแรปเปอร์ดิฉันไม่รู้จักเนาะ
อืม อืม อืม
อาจจะเชยไปนิดนึงนะแต่ในเรื่องเนี่ยเป็นกราฟิกดีไซเนอร์หนุ่มผิวสี
อืม อืม อืม
นะที่ตื่นขึ้นมา บนเตียงนอนนะในมหานครนิวยอร์กอ่าเล่านิดนึงนี่คือนี่คือพื้นที่ setting
อืม เออ อืมอืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่นิวยอร์กตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนระหว่างนั้นเนี่ยข้างๆของคุณคาร์เตอร์ก็จะมีสาว
อืม
นอนอยู่ข้างๆอ่าเป็นอันรู้กันแต่สาวที่ที่ตื่นขึ้นมาก็เป็นสาวผิวสีเหมือนกันนะ
อืม อ่า อ่าอ่า
คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สาวผิวขาวเป็นสีเดียวกันนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วแรกก็บอกว่าเออจะกลับละ
อ่า อืม
ก็มีการมีประโยคนิดหน่อยจะกลับแล้วเหรอนั่นนนนี้เมื่อคืนเป็นยังอะไรอย่างเงี้ยนะนิดหน่อยนิดหน่อยนะแล้วก็บอกว่าเออฉันจะกลับแล้วเพราะว่าคิดถึง
อ่า
เอ่อสุนัข
อืมพิษบูอะ
พิทบู
เออ
นะนะคิดถึงสุนัขพิทบู ลูกตัวเองแบบว่าเป็นสุนัขสุดที่รัก
อืม อ่า เออ
นะแล้วก็ก่อนก่อนจะก่อนจะ กลับเนี่ยก็ วิดีโอคอล
กับหมา
หมายถึงเปิดดูกล้อง
อ๋อ
อ่าแล้วก็จะมีการให้แบบว่าที่ต่างประเทศเขาจะมีที่นี่ที่ที่เมืองไทยก็มีแหละเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ
อ๋อเออ
อ่า เพราะว่าหนุ่มนี่คุณคาร์เตอร์ไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวานไง
อืม อื
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเดี๋ยวน้องหมา
มอืม
จะ
อืม
หิวก็มีการอ่ะกินอาหารก่อนนะ
อ๋อ เออเออ
อ่าแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไป
เออ
หมาก็อ้าวโอเคโอเคกินเสร็จอ่ะก็ภาพก็จะกลับมาตอนที่คุณคาร์เตอร์เดินออกจากประตูอพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงเนาะแล้วก็จะไปเจอคุณตำรวจ
อืม อืม
คนนี้แหละ
อืม
officer ชื่อ Officer Merk เป็น
อืม
ตำรวจนะนักแสดงที่มารับบทในเรื่องนี้ก็คือคุณแอนดรูว์ฮาวเวิร์ดเป็นตำรวจผิวขาวคือ
อืม อืม
ตำรวจตำรวจ คือแบบตำรวจ ผมเกรียนใจหมวกแล้วก็หน้าตาเออหน้าตาแบบพร้อมจะ
ตัวใหญ่ๆอะ พร้อมลุยพร้อมบวก
พร้อม เอางี้ <laughs> จะบอกพร้อมหาเรื่องก็ไม่ได้เดี๋ยวถูกจับหมายถึงว่า
พร้อมจับผิด จับผิดจับผิดไม่ได้หาเรื่อง
เขาเอาเอาเอางี้พร้อมสอดสายสายตาดูแลทุกสุขของประชาชนเออนึกออกไหม
อืม เอ็งรอด
เออ <laughs> ตูดเสียงเอาอ่าดิฉันรอดพร้อมที่จะแบบคอยดูแล
รอด อืม อืม
ประชาชนให้
อืม
เอ่ออยู่อย่างมีความสุข
อ่า
ปรากฏว่าก็ไปเจอกับคุณคาร์เตอร์แบบเนี้ย แล้วคุณคาร์เตอร์เขาก็เหมือนกับกำลังแบบกดโทรศัพท์
อืม
อ่าควักบุหรี่มาจะสูบอะไรเงี้ยสูบอะไรเนี่ยไม่ใช่บุหรี่แน่เลยม้วนแบบนี้ไม่น่าใช่
อืม
แล้วเงินที่อยู่ในกระเป๋าจังหวะคุณคาร์เตอร์กำลังเอาม้วนเงินเนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงมันก็เพเยอขึ้นมาก็บอกโอ้ยเงินเยอะขนาดนี้
<laughs> เออ
เป็นคนผิวสี
อ่า
เงินนี้ไม่ต้องได้มาต้องได้มาโดยทางที่ไม่ชอบแน่นอนคุณคาร์เตอร์ก็บอกว่าอ๋อผมเป็นกราฟิกดีไซเนอร์อยู่ที่นิวยอร์ก
นี่ เออ
รวยคือมีตังค์
เออ เออ
ไม่ได้แล้วจุ๊บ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  นอนลงไปหมอบเอามือไขว้หลังไง ยิงโป้งตาย
โอ้
เสร็จแล้วจังหวะที่ยิงโป้งปุ๊บ คุณคาร์เตอร์ก็จะตื่นขึ้นมาในฝัน
อืม
วนอยู่แบบนี้
อืมอืมอืม
เป็นเหตุการณ์วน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 
และ และการวนแต่ละครั้งมันเปลี่ยนไหม
อ่านี่ไง
อ่ามันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยฮะเออ
ป้าว่าเปลี่ยนไหม อ่า ใช่ ใช่ มันต้องเปลี่ยนเพราะว่าคาร์เตอร์รู้แล้วไงว่าเดี๋ยวตื่นขึ้นมาครั้งหน้าจะเจออะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนวิธีรับมือกับ
เออ
Officer Merk
นี่ไอ้เทคนิคอย่างนี้มันก็หลายเรื่องอ่ะ
มันจะมี อันจะมีหนังอ่ามันจะมีหนังอยู่เรื่องเรื่อง
ที่เอ่อทอมครูซเล่นอ่ะเป็นหนังไซไฟ
เรื่องหนึ่งประมาณอันเนี้ยใช่เป็นเขาเรียกหนังอะไรก็ไม่รู้ลูปหรืออะไรเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะ
เออ มีเรื่องลูเปอร์ก็มี
อ่า
มีหลายเรื่องเลยที่เทคนิคเนี้ย
ใช่ อ่า
บิดบิดบิด
แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีบิดอันนี้บอกไปเลยก็แล้วกันเขาจะบอกว่าเหมือนกับว่า จนกระทั่ง Officer Merk เองเนี่ยก็ รอ
เข้าใจแล้ว
<laughs> ก็จะรอ รอคาร์เตอร์ตื่นมา มารอมาเจอกัน
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยครั้ง ซึ่งตัวเลขหนึ่งร้อยเนี่ยมาจากหนึ่งร้อยปีของการที่
อ๋อ โอ้เศร้าอ่ะ
ที่ ที่เหตุการณ์
เออ
การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอ่อช่วงประท้วงหรือเปล่าของคนผิวดำใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็คือเหตุการณ์ที่เป็น
การประกาศอิสรภาพให้เป็นพลเมือง
เอ่ออะไรนะจอร์จ Black Lives Matter
เอ่อจนถึง Black Lives Matter ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
อื
ก็คือแบบเป็นเหตุการณ์เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า
ม ตั้งแต่เลิกทาสมาอับราฮัมลินคอล์นมา
อยู่อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเออ
เออ มีสิทธินะ
ตั้งแต่ใช่ เพราะว่าตั้งแต่
เออ
พูดถึงประเด็นของผิวสี
เออ
ล้วนๆรวมกระทั่งเป็นการเสียดสีประเด็นที่ตำรวจยิง
เออเออเออ อืม
เอ่อคนผิวสีโดยที่คนผิวสีแบบ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่เป็นผิวสี
เออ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 
อ่า อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่
อืม
หนังสั้นเรื่องนี้ดึงเข้ามา
อันนี้คือที่นิวยอร์กใช่ไหมอืม
เข้ามา ใช่ อันนี้คือเหตุการณ์เนี่ยคือที่
เอ้ยแล้วเหตุการณ์จริงๆคือที่นิวยอร์กด้วยปะ
ที่นิวยอร์ก เอ๊ะจำไม่ได้แล้วนะ
ที่ เออ
จอร์จ
เออ
จอร์จฟลอยด์นี่ไม่แน่ใจว่า
เออ
แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดคือหนังเนี่ยทำในช่วงที่เนี่ยแหละ คุณจอร์จฟลอยด์
ก็กำลังคุกรุ่นอยู่
ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยจากตำรวจ
อื
ชาวผิวขาว
ม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป็นเป็นอ่า
อืม
หนังออกมานะเอออันนี้เนี่ยต้องไป
อืม
search ดูเนาะ
อืมอืมอืม
ถูกเจ้าหน้าที่สังหารในเมืองมินเนียโพลิสรัฐมินนิโซตาไม่ใช่ที่นิวยอร์ก
อ๋อ
อ่านะอันนี้แบบ search แบบเร็วๆอ่ะ
เออเออเออ
ทีเนี้ยต้องไปดูเพราะว่า
อืม
ในที่สุดแล้วดิฉันอยากรู้ว่าจบยังไง ถูกปะเพราะว่ามันต้องวนตื่นวนตื่นนอนตื่นวนอยู่งี้
อ่า เออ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 
แล้วในท้ายที่สุดมันจะจบแบบไหนอันนี้ไปดูเอา
เออ เออเออเออ
จบดีนะจริงๆมันสั้นมากเลยนะคุณผู้ฟังเปิดแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เหรอ อ๋อเออกำลังดี
เออดูแล้วก็อ๋อ
กำลังดีไม่ไม่ไม่ต้องหลับ <laughs> ถ้ายาวกว่านี้ก็หลับ
อ่าถูกไปดูแล้วดูซิว่าในความฝันตื่นขึ้นมาแล้ว
<laughs> เออ เออ
แล้วมันจะยังไง เออ
ฉันว่าต้องเศร้าแน่เลย
ไม่รู้นี่ไปวนไปไปไปเวียนดูไปลไปลองไปเวียนดู
เหรอ เหรอ พูดถึงมันเป็นประเด็นซ้ำซากนะ
โอ้
นะประเด็นเรื่องใช่
ก็ร้อยปีแล้วอะ ประเด็นแบบยาวนานแล้วก็
น่าแบบเรื่องราวอย่างนี้ตั้งปีมาโวแล้วจนบัดนี้มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกมันมันเศร้าเนาะ
ก็ยังมีอยู่ ใช่มัน
อืม
มันก็อืม
ยิ่งถ้าสังคมที่นั่นไอ้เรื่องสีผิวมันชัดไง
อืมอืม
ความแตกต่างมันเห็นชัดๆเลยอ่ะเออ
อืม
ของไทยมันก็อาจจะอีกอีกประเด็นหนึ่งอะเนาะ
อ่ะแต่ว่าอันนี้ไปดูได้สั้นๆนะก็อ๋อโอเคเขาได้รางวัลก็อ๋อเหมาะ
อ่า อืมอืมอ่าอ่าเออ
<laughs> ให้เขา นะก็ลองดูเพราะว่าเพราะว่าไอ้แต่ละตอนที่เขาตื่นขึ้นมามันจะมีวิธีรับมือยังไง
อืมอืม
อันนี้ที่ดิฉันที่ดิฉันมองว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่คนทำ
อืม
หนังอ่ะจะใส่เข้าไป
อืม อืมอืมใช้ตัวละครไม่มากลงทุนไม่เยอะแต่ว่าความคิดเนี่ยบรรเจิด
ลงทุนไม่ ใช่
อืม
อ่ะ
อืม
ฝากไว้ละกันสำหรับเรื่องนี้ของป้าก็ได้ข่าวว่านิวยอร์ก
อ่ะ
อ่าแต่หนังเก่าหน่อย
นิวยอร์กเหมือนกันวันนี้เราต้อง อุ้
เดี๋ยวนั่ง time machine ไป
ยเธอยัง baby อยู่เลย
ดิฉันยังไม่เกิดเลยค่ะคุณ
อ๋อไม่ยังไม่เกิดเหรอจ๊ะอ๋อขออภัย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ค่ะในปี คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
คุณพระ
คุณพระคุณยังไม่เกิดใช่ไหมคะดิฉันก็ยังเป็นเด็ก
สี่สิบกว่าปี สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดปีที่แล้ว
เออเล่นตั้งเตอยู่เหมือนกันเนาะคุณมาร์ตินสกอร์เซซีผู้กำกับชื่อดังนี่เขาก็นี่กำกับมาเรื่องที่เขาก็ได้สร้างหนังที่แบบว่าเกิดปรากฏการณ์ที่แบบว่า
คุณมาร์ตินนี่เขายังมีชีวิตใช่ไหม
ยังมีแก่มากแล้วยังมีอยู่มามาร์ตินสกอร์เซซีก็สร้างเรื่อง
โอ้โห อืม
Taxi Driver
อืม
คุณได้ดูเรื่องนี้บ้างหรือยัง เคยดูไหมแต่เคยได้ยินใช่ไหม
ดูแต่ Taxi Driver ที่เป็นเวอร์ชันเกาหลี
อ่าเกาหลีใช่ไหมจริงๆกลายเป็นว่า
<laughs> แต่อันนี้นานมาก
Taxi Driver เนี่ยนะใช้เป็นชื่อหนังนี้เยอะเลยนะถ้าถ้าคีย์เข้าไปเนี่ยอ่ามีของเกาหลีเป็นซีรีส์
อืม เยอะมากใช่ไหม เออ
อ่าซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเป็นหนังก็มีหนังเกาหลีเรื่องอะ
หนังก็มี
Taxi Driver ก็มีอ่ามันมีหลายเวอร์ชันแต่ว่า
อ่า
แล้วก็ก็ถือว่าไอเนี้ยเป็นเป็นเป็นเรื่องแรกอะ
อืม
ที่ใช้ชื่อว่า Taxi Driver หนึ่งเก้าเจ็ดหกนะเออ
แง่ล่ะเพราะว่า เออหนึ่งเก้าเจ็ดหก
แต่ว่ามันเป็นหนังที่ต้องต้องเรียกว่าหนังขึ้นแท่นอะนะก็ขอบอกว่า
อ่า
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเอามาฉายขึ้นโรงภาพยนตร์ในช่วง
อ่าตอนนี้เหมือนกลับเอามาฉายใช่ไหม
เอากลับมาฉายเคยฉายที่สกาล่า
ค่ะ อ่า
ตัวเต็มอดดูแล้วก็ครั้งเนี้ยมาฉายที่
อ่า
House จำกัดรอบนะขอบอกว่าจองล่วงหน้าเนี่ยก่อนสามอาทิตย์
เออ โอ้
จริงๆแล้วก็ตั๋วเต็มบางรอบตั๋วแบบเหลือสามแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวสักพักก็คงเต็มหมดทุกที่นั่งมันมันคุ้มค่ากับการดูขอแล้วถ้าถ้าจะให้เด็กก็ควรดูในโรงหนัง
อ่า
เรื่องนี้คือสารภาพว่าดูหลายรอบ ดูหลายรอบแล้วก็เอาไว้ให้นักศึกษาดูด้วยแล้วก็ดูตามเข้าไปแต่ว่าสมาธิเราก็ไม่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 ค่อยนิ่งเท่าไหร่
อืม ตอนนี้คุณมาร์ตินก็อายุแปดสิบ
อืม เออนะอ่ะ
อ่า
ชื่อไทยชื่อแท็กซี่มหากาฬอ่าแท็กซี่มหากาฬหนังเรื่องเนี้ยก็ทำให้จะบอกว่าโรเบิร์ตเดอนิโรแจ้งเกิดเนี่ยก็ใช่ที่ไม่
จากเรื่องนี้ อ๋อ
ก่อนหน้านี้เขาไป เขาได้ออสการ์ก่อนจะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยเอ่อเรื่อง The Godfather ภาคภาคสองอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ได้ออสการ์แล้ว
อ่า
คือดังและดังเปี้ยงเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยเดอนิโรจะมาเล่นด้วยค่าตัวที่แบบว่าถูกไหมแต่เขาก็แบบยอมเพราะ
คุณโรเบิร์ตโดนิโลปีนี้ก็อายุแปดสิบ
ใช่ แต่ตอนนั้นน่ะหนุ่มฟอสหล่อเฟี้ยวเหมือน
อ่า
เหมือนเดนิโรกับสกอร์เซซีเนี่ยเล่นกันคู่บุญอยู่เหมือนกันนะเล่นเล่นด้วยกันนะหลายเรื่องนะอ่ะ
อ่า อ่า
อ่ะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นช่วงเวลาปีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหกเนี่ยจริงๆก็คือเป็นช่วงที่ทำลายแบบหลังสงครามเวียดนาม
อ่าหลังเวียดนามวอลอืม
หลังสงครามเวียดนามอ่าและ
คนก็
อเมริกันแพ้สงครามนะธรรมดาซึ่งโอ้โหแพ้เวียดนามอ่ะ
อ่า อ่า อืม
เวียดนามเหนือแต่จริงๆก็คือทางคอมมิวนิสต์ทางทางจีนทางรัสเซีย support อยู่
อืม
ก็เหมือนคือเป็นการต่อสู้ทางอุดมการณ์ซึ่ง
อืม
คนหนุ่มคนสาวในยุคนั้นก็รู้สึกว่าแบบทำไมเราจะต้องมาเอ่อ เสียชีวิตน่ะผู้คนล้มตายโดยเฉพาะคนหนุ่มคนหนุ่มอะนะ
อืม อืม
มาตายในสงครามที่ประเทศอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จัก
อืม
แล้วเราจะต้องมารบเพื่ออะไร
เออ
เออใช่ไหมมันเป็นความที่แบบ คือสงครามเวียดนามมันทำให้เกิดความสับสนกับกับ
อ่า
กับความคิด
อืม
ของโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวในในในยุคเจ็ดสิบเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่ายุค counter culture ก็คือต่อต้านสงต่อวัฒนธรรมการต่อต้าน
สง สงคราม
วัฒนธรรมการต่อต้าน counter culture อ่าเออวัฒนธรรมคือแบบมันรู้สึกบรรทัดฐานมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ถูกต้องอ่ะอะไรกันอะไรเงี้ย
ตอนอ่าอ่าอ่าโอเค อืม อืม อืม
พร้อมๆกับการเกิดของฮิปปี้ประมาณหกสิบ
อืม
เจ็ดสิบนะนะแต่หนังเรื่องนี้มันจะไม่มีสภาพของความเป็นฮิปปี้อะไรหรอกนะ
อืม
แต่โรเบิร์ตเดนิโรเขาเล่นเป็นชื่อทราวิสทราวิสเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ทหารผ่านศึกกลับมาจากสงครามเวียดนามอ่ะ
อืมไม่มีอาชีพเหรออืม
แล้วพอกลับ ก็ไม่มีอาชีพ
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาแบบ หลังสงครามนะมันจะมีภาวะของความเจ็บป่วยทางใจอ่ะแล้วมันจะเป็นโรคนอนไม่หลับ
อ่า อ่า
นอนไม่หลับเอาจริงๆจังๆอ้าวจะทำยังไงดีวะ
อืม
ว่างๆก็ไปดูหนังโป๊ ยุคนั้นเนี่ยมันมีหนังโป๊ที่ฉายในโรงภาพยนตร์
ทำไมต้อง ทำไมต้องไปดูหนังโป๊ด้วยอ่ะ
ก็คนโสดก็ไม่รู้ทำอะไรก็นั่นแหละก็ไปดูหนังโป๊เนาะเออ
อ๋ออ๋อโอเค อ่า
ถ้ายุคนี้เราก็ search ดูในออนไลน์ใช่ไหมจะ
หมายถึงหนังโป๊เหรอ
ถูกแต่ยุคนั้นมันต้องเป็นโรงหนังโป๊อันเนี้ยจะฉาย
<laughs> อ่า
ให้นักศึกษาดูเรื่องประเด็นหนังโป๊ด้วยนะว่ามันเป็นยุคที่แบบเสรีภาพเบ่งบานอะ
อ่า อ่า
แล้วหนังโป๊มันฉายในโรงหนังอ่า
ดูกันไปเลยจ้ะ
เอาเลย
<laughs> เดินเข้าไปเลย
นั่นแหละมันก็จะมีประเด็นหนังโป๊ด้วยอะ
อ่ะ
ทราวิสเนี่ยเขาก็เลยแบบไปสมัครเป็นคนขับแท็กซี่กะดึก
คนขับอ่า อ่า
ในมหานครนิวยอร์ก
มามาเมืองที่ไม่เคยหลับไหล
เออเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเพราะนั่นมันก็กะดึกมันก็ยังมีคนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
อ่า อ่า
ทีนี้ตอนที่เขาขับรถวนรอบเมืองเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
อืม รอบเกาะรอบเกาะ อ่า
เออ ทำไมนิวยอร์กมันช่างสกปรกโสมม
อืม
โอเคพื้นที่อะถังขยะอะไรมันก็เรียกกันล่ะ
อืมอืม
เคลอะคละน้ำแฉะเลอะเทอะ
อืม อืม
ผู้คน อันธพาล
อืม
โสเภณี
เพียบเลย
เพียบ
อะไรที่ไม่ดี
มันทำไม
โผล่ออกมาตอนกลางคืน
เออทำไมมันมากองสุมกันอยู่ในในในเมืองนี้
เมืองแห่งนี้
และจริงๆในเมืองเนี้ยทราวิสเขาไม่ได้มองว่าความสกปรกเลวร้ายมันเฉพาะกลางคืนนะกลางวันก็มี
อืม อ่า
อ่าเขารู้สึกเฮ้ยมัน มันไม่ไหวอ่ะ
อืม
ทีนี้แต่ไอ้ช่วง
มันไม่ใช่เมืองที่แบบเจริญหูเจริญตาเจริญใจ
เออ ถูกถูกคือส่วนหนึ่งก็คือมัน มันต้องปรับตัวด้วยแต่ปรับตัวไม่ได้มันก็คือความเจ็บป่วยทางใจด้วย
อ่า
บวกกับเหงาไม่มีเพื่อนด้วย
คุณทราวิสก็เลยลุกขึ้นมา
อ่า
สมัครเป็นผู้ว่าราชการ
เกือบ
โอ้ยจริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> แต่ประเด็นช่วงนั้นน่ะเขาเขากำลังจะมีการรณรงค์แบบหาเสียงประธานาธิบดี
อยากแก้ปัญหาอ่า อ๋อ
อ่าแล้วทราวิสก็ขับรถไปแล้วก็ได้พบผู้คนแล้วรู้สึกแบบมันอึดอัดมันไม่พอใจอ่ะ
อ่า เจอ homeless
อ่า
เจอ
แล้วก็มีมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเจอคนที่จะลงแข่งขันน่ะแล้วก็แบบพูดคุยสื่อสารว่าโอ้โหเนี่ยผมมันจะเลือกคุณแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อืม
แต่ยังไงขอให้คุณเนี่ยช่วยแบบว่า ดูแลนิวยอร์กมันเป็น
เจอตอนกลางคืนเนี่ยเหรอ
นั่งแท็กซี่
อ่า
อ่าเขานั่งแท็กซี่ไง
น่าสงสัยทำไมเจอกลางคืน
เขาเป็นลูกค้าเขาเป็นลูกค้าเออเหมือนมีเหตุอะไรก็ก็เลยต้องเรียกแท็กซี่
อ่ะ อืม
แล้ว เขาก็แบบพยายามสื่อสารว่าช่วยช่วยจัดการเมืองเนี้ย
ให้หน่อยได้ไหมเออ
ให้เป็นเมืองที่ดีได้ไหม
อ่า
แล้วมันจะอะไรยังไงต่อไปมันก็จะเป็นตอนท้ายๆของเรื่องแต่เรื่องของเรื่องก็คือ
อืม
เขาก็ไปหลงรักเบสซี่เบสซี่ก็คือเป็นสาวออฟฟิศที่ช่วยรณรงค์หาเสียงนั่นแหละ
อ๋ออยู่ในทีมของ
อยู่ในทีมของไอไอ
ผู้ท่าน president นี่ประธานาธิบดีนี่
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
หลงรักเขาแต่ก็ความที่มันสื่อสารไม่เป็นอ่ะมันมันมันเหมือนมันยังปรับตัวกับผู้คนไม่ได้อ่ะ
อ่า
วิธีการจีบสาวมันก็พยายามนะอ่านัดเข้ากินข้าวหรือว่าไปซุ่มมองน่ากลัวมากอะ
อ่าเป็นพวก stalker
มันน่ากลัวมาก เออแล้วสุดท้าย
คุกคาม
ไอ้เบสซี่มันก็ไม่รู้ไงอ่ะ ก็ได้ลองดูสักครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ก็ดูคุยกันพอได้เขาดูเขาก็เอาใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าดูไม่มีพิษมีภัย
ปะ อ่า อะไรอย่างเงี้ยดูซื่อๆไม่มีพิษไม่มีภัยปรากฏว่า พาไปดูหนังโป๊
เอ้า
หน้าไงเพราะความที่มันยังปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้โหมันน่าสงสารนะมันก็บอกถึงก็ทำไมก็ใครๆเขาก็ดูกันน่ะ ก็ใครๆเขาก็ดูกันผมก็ดูของผมเป็น
โอ้คุณทราวิส
ใช่มันสื่อสารเขาไม่ได้มันมันเออ
มีปัญหาเรื่อง อี คิว
การเข้าสังคมการเข้าสังคมเนาะมันก็
เออ
สาวก็เพนเลย
อ่าคุณเบสซี่ก็โบกมือบาย
อ่าแต่จริงๆเออเจ้าทราวิสเนี่ยแต่หลักๆเนี่ยเขาอยากจะแบบอยากเป็นคนดีอ่ะ
ก็คืออยากมีเพื่อนอยากมีอยากได้รับการยอมรับอืม
อยากเป็นที่ยอมรับ อยากมีคนรักอ่า อยากได้ได้การยอมรับอยากเป็นคนดีแล้วบังเอิญไปเจอกับโสเภณีเด็ก
อืม
ชื่อไอริสแสดงโดยโจดี้ฟอสเตอร์
ฟอสเตอร์อ่า
ขณะนั้นอายุสิบสี่ปี
ไอ้ยะ
สิบสี่
ยังเด็กน้อย
อูยังเด็กน้อยเขาบอกว่าบางฉากให้พี่สาวมาเล่น
อ่า อืม
เพราะมันจะมีฉากที่อาจจะเซ็กซี่ล่อแหลมอะไรอย่างเงี้ยมันเด็ก
อ๋อเหรออ๋อยังเด็กอยู่
เออมันเด็กมันไม่ได้เออนั่นแหละ
อ่า
บังเอิญทราวิสไปเจอกับไอริสพอดีเลย
อืม
เออแล้วก็กำลังถูกแมงดาตบตีพอดีเลยเออและนี่มันก็ช่วย
อุ้ย อืม
ช่วยนะแต่ตอนหลังมัน beyond ไปมากกว่านี้นะซึ่งตอนท้ายเรื่องนะจะเป็นเหตุการณ์นองเลือดแล้วก็ หักมุมหักมุมหักมุม
อ่า
จริงๆหนังเรื่องนี้มันมันมันทรงอิทธิพลเยอะมากเลยนะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
มันมีการลอบยิงประธานาธิบดีเรแกน
อ่าก็คือโยงเข้าเรื่อง
อ่า ใช่และไอ้คนที่ลอบ
เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์
คือ คือคือเรื่องเนี้ยไอ้เรแกนทีหลังนะที่โดนยิงหลังจากหนังเรื่องนี้มันมันมันดังแล้วอ่ะแล้วโจดี้ฟอสเตอร์ไปเรียนที่เยลนะ
อืม
แล้วมีคนน่ะชอบแบบคลั่งไคล้โจดี้ฟอสเตอร์อ่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนมันเอาไปมาโยงกับเรื่องเนี้ยแล้วมันเลยไปดักยิงประธานาธิบดีอันนี้คือเรื่องจริง
อืม อ๋อจริงๆแล้วเหมือนกับว่าผู้ว่าดูหนังนี้มาก่อน
ใช่คืออิทธิพลจากหนังเรื่องเนี้ย
อ่า อ่า
เออมัน
คือในหนังอะมีซีนที่ยิงรอบยิงแต่
มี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 แต่ว่าเราไม่บอกนะว่าแบบผลมันจะเป็นไง
แต่ประธานาธิบดีคือก็ยังอยู่ตอนนั้น หมายถึง
ในเรื่องอ่ะมันจะมีฉากการลอบยิงนะเพื่อ
อ่าอ่าอ๋อแต่ประธานาธิบดีคนไหนไม่รู้หมายถึง
ในในเรื่องเป็นตัวสมมติ
ในเรื่องอ่ะอ่าอ่าในเป็นตัวสมมติโอเค
สมมติแต่หลังจากนั้นพอหนังฉายมาแล้วแล้วโจดี้ฟอสเตอร์ก็โตเป็นสาวแล้วก็เรียนที่เยลอ่ะ
อืม อ่า อ๋ออ๋อโอเค
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาชอบโจดี้ฟอสเตอร์มาก
สมมติสิบปีต่อมาอ่า
ถูกและหลังจากนั้นไอ้คนเนี้ย
อ่า
ที่ได้อิทธิพลจาก Taxi Driver เนี่ย
ก็เลยไปยิง
มันยิงจริงๆเออแต่มันรอด
อุ้ย อ่า
แต่ว่าโคสงอะโดนพิการเลยสงสารมากเลย
อ่า
เออคือมันก็มีอิทธิพลแต่แต่แต่ในกรณีนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ
อืม
ทีนี้เรื่องนี้มันจะสะท้อนให้เห็นบรรยากาศของแบบ ของภาวะหลังสงครามเวียดนาม
อืม อืม
ซึ่งมันส่งผลสะเทือนกับสังคม
อืม
กับคน แล้วก็สภาพของนิวยอร์กหรือสังคมเมืองซึ่งซึ่งมันก็แบบว่า
อืม
มันมีทั้งนักการเมืองซึ่ง จะเชื่อถือได้ไหม
อืม
อ่ามันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของของนักการเมืองที่เราควรจะฝากความหวังไว้กับเขาไหม
อืม
หรือไม่ ถ้าเราฝากไม่ได้เราจัดการเองไหม
อืม ยังไงเออ
อ่าเราจัดการเองไหมมันจะมีประเด็นว่า
เราจะ
เดี๋ยวทราวิสจัดการให้
ไง
เดี๋ยวทราวิสจัดการให้เอง
เป็นฮีโร่
เออแต่ในเรื่องนี้คือเหงามากเลยนะ
ทราวิสเงาเงา
เหงามากบวกกับเพลงเพลงนี้ได้รางวัลเลยนะ
อ่า
เพลงนี้ได้รางวัลนี่ชิงออสการ์นะภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม
นำชายก็เดนิโลสมทบก็คือโจดี้ฟอสเตอร์
อ่า
แล้วก็ดนตรีประกอบ
ได้นี่คือได้รางวัลกวาดเรียบอ๋อแค่ชิง
ไม่ไม่เข้าชิงแต่ ได้แค่ชิงเท่านั้นแต่ไม่ได้สักรางวัลหนึ่งนะจริงเสียดายตอนนั้นคงเรื่องที่
ได้เพลงอะไร
เพลงประกอบอ่ะ
มีชื่อไหม อ่า
ขอให้ไปเปิดฟังคือมันจะเป็นแบบเหงาเหงาทราวิสเดินในซอยในถนน
อืม เออ
เงียบเงียบเหงาเหงาเดินคนเดียว
อืม อืม
หรืออยู่ในห้องโถงคนเดียวพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อดูเหงา
เหงาจริงเหงาเงือบ ขอบอก
อ่ะ
นะ
ไปเหงาเหงา
ก็ถ้า วันที่ออกอากาศเนี้ยหนังยังยังมีรอบอยู่นะแต่ว่าที่นั่งจะหมดหรือยังเนี้ยไปลุ้นกันเอาเอง
อ่ะ จองล่วงหน้าจองล่วงหน้าใช่ไหม
ไป เพราะวันนี้วันที่หกใช่ไหมหนังยังมีฉายเออแต่ว่าไปลุ้นกันเอาเองก็แล้วกันว่าจะจะพอมีที่นั่งเหลือไหมหรือว่าทาง
อืม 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 อืม
House อาจจะขยายรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้โหมันเต็มเต็มเต็มหมดเลยอ่ะ
อ่าก็ลองดู เพราะจริงๆก็เป็นหนังทรงอันทรงคุณค่า
มันทรงคุณค่ามันขึ้นทำเนียบ
อ่า อ่า
มันขึ้นทำเนียบจริงๆเลยนะ
ฝากไปดู
แล้วมันก็ส่งอิทธิพลถึงหนังอย่างเรื่องโจ๊กเกอร์
อืม
เรื่องโจ๊กเกอร์นี่โดย
ก็เป็น
โดยเฉพาะเลยนะ
อืม
โจ๊กเกอร์มันก็จะมีปัญหาและมันก็พยายามจะจัดการกับกับสิ่งชั่วร้าย
อืม
ในนิวยอร์ก
อ่าเหมือนกัน
เออ
อ่าโอเคคล้ายๆกัน
โหวันนี้นี่อเมริกาทั้งคู่นะ
เออชิงกันน่าดูอ่า
นิวยอร์กทั้งคู่นะดิฉันก็เชื่อไหม
จุด นะ
ของพลอยในเรื่องปัจจุบันใช่ไหม
เอออันนี้เรื่อง
ของเราเรื่องในอดีตซึ่งซึ่งพลอยยังไม่เกิด
อ่า
สถานการณ์เราคิดว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ นึกออกว่า
อ่ะอ่ะ
เออ
เข้าใจเข้าใจ
เออ
อ่ะฝากไว้ละกันวันนี้นะสองเรื่อง
เออเออ อืม
รถคล้ายๆกันไง <laughs> แล้วยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย